เอ้ยเช้านี้สดใสจริงๆโอ้ยมานั่งทำงานเนี่ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แม่เดี๋ยวขอเปิดเพลงฟังนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อ
ได้เลยพี่
อรรถรสที่ดีในการทำงานกับ
ได้ครับ
JBL Xtreme 3 ราคา 10,000 กว่าบาทที่แอดไว้
เฮ้ย ขายเก่งซะด้วย
โอ้โหอันนี้เพิ่งถอยมาเลย มันเฟี้ยวมากนะครับ
ราคาก็ถูกด้วยนี่ครับ
โอ้ย โปรโมชั่นเขาดีที่เนี่ย
อืม
เช้านี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดงานดูก่อนเดี๋ยวเลือกเพลงสิ
อะไรครับพี่เชิญเลยครับ
เพลงนี้เหมาะกับยามเช้ามาก
อื
ไงโอ้โห
ม พอดีเลยครับพี่
สวัสดีครับเป็นไงครับผม
วันนี้ผมมีโปรเจกต์มาเสนอพี่พอดีเลย
มีโปรเจกต์อะไรครับไหนน้องเคียวลองว่ามาสิ
ตอนนี้เราจะไปบูธ Commart อะครับพี่
ใช่ครับ
ทีนี้เราออกแบบบูธโครงสร้างมาเป็นบูธลำโพง
ว้าว
โอ้
น่าสนใจมาก
มันแบบว่าแบ่งเป็นสองชั้น
เหรอครับ
เราให้ลูกค้าเราไป test ลำโพงได้ด้วย อ่า
แบบว่าเดินขึ้นไปฟังลำโพง
ถูกต้องครับ
อารมณ์จะแจ่มใส
ใช่เลย
โอ้โหเหมาะมากเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากพี่ชอบ
ครับพี่พี่ลองดูก่อนได้ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ
ได้เลยครับ
แหม่ น่าสนใจ น้องเคียวพี่ว่าเนี่ยลำโพงเนี่ยนะ
ทำไมครับพี่
ลูกค้าจะขึ้นไปฟังได้ยังไง
ก็เราเปิดให้ลูกค้าฟังไงลูกค้าจะซื้อไม่ฟังแล้วจะรู้เรื่องไหม
แล้ว โอ้โหแล้วลูกค้ามาถึงเนี่ยเขาเดินมาในงานเนี่ยฮะแล้วเขาจะเบอร์ลำโพงเราไหม
ก็เนี่ยเดินเข้ามาในงานเนี่ยเป็นบูธลำโพงเนี่ยเห็นจะๆเลยพี่ดู
ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
เออ
เดินขึ้นไปฟังได้เลย
เดินเข้าไปฟังได้เลย
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะครับแล้วมาเจอกันในงาน Advice Commart นะครับเรามีบูธที่เป็นลำโพงใหญ่เบ้อเริ่มเห็นแล้วเห็นชัดแน่นอน
จริงดิ
เป็นที่แห่งเดียวที่เรารวบรวมลำโพงเยอะที่สุดในงาน
เอาจ้า
พร้อมให้ทุกคนได้ test เสียงกันแบบตัวต่อตัวกับห้อง Ultimate Studio Lab ลอยฟ้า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 เป็นที่เดียวที่คุณจะได้ test ลำโพงหลากหลายแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็น JBL Marshall Harman Kardon หรือจะเป็น Fender และลำโพงอื่นอีกเพียบ พบกันที่ไบเทคบางนาวันที่ 30 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคมนี้ที่บูธแอดไวซ์เท่านั้นมาเพลง
เจอแม่ห่างจังจันเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอะไรไม่เกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของ